สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะที่รู้สึกสะดุดตากับภาพหน้าปกของคลิปคลิปนี้นะคะแสดงว่าการอ่านไพ่ของเราในคลิปคลิปนี้นะมีสารที่ต้องการจะสื่อถึงคุณนั่นเองค่ะโดยนะคะเหตุการณ์ที่เราได้ยกตัวอย่างอะไรขึ้นมาแบบนี้นะคะในการอ่านเนาะอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นก็ได้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าใช่ก็นำข้อความต่างๆไปปรับใช้ได้นะแต่ถ้ามันไม่ใช่นะคะยังไม่ใช่ในตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ไพ่ต้องการจะบอกคุณในช่วงเอ่ออนาคตอันใกล้นี้ก็ได้นะคะหรือไพ่มี อะไรนะคะที่ต้องการจะบอกคุณนะถ้าคุณรู้สึกว่า มาฟังแล้วมันอาจจะยังไม่ตรงกับคุณเนี่ยคุณก็อาจจะสามารถฟังไว้ก่อนนะคะเพื่อเก็บเอาข้อคิดแง่คิดต่างๆไปใช้ในอนาคตได้นั่นเองค่ะการอ่านไพ่ของเราแบบนี้นะคะจะเป็นการอ่านไพ่แบบกึ่ง Random นะคะนั่นก็คือว่า คุณนะคะไม่จำเป็นต้องเปิดเข้ามาฟังคลิปแบบนี้ของเราในทุกๆคลิปนะคะก็เลือกเฉพาะคลิปที่คุณรู้สึกสะดุดตากับภาพหน้าปกจริงๆนะคะแล้วก็นะคะคลิปแบบนี้เป็นคลิป timeless นะคะเราจะเปิดไพ่ทาโร่ขึ้นมานะคะสิบใบนะคะแล้วก็ อ่านข้อความโดยรวมทั้งหมดนะคะไม่มีการกำหนดหัวข้อเนาะแล้วก็ผลของการอ่านไพ่จะอยู่ที่ประมาณสามสิบวันหลังจากที่คุณได้เปิดเข้ามาชมคลิปนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวอย่างที่เรายกขึ้นมาในการอ่านนะคะอาจจะเป็นเรื่องนะคะบางเรื่องเช่นเรื่องการงานแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเหตุการณ์ของคุณลักษณะรูปแบบเนี่ยตรงและก็คล้ายคลึงกันแต่ว่าเป็นเรื่องในหัวข้ออื่นๆเนี่ยคุณก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะอย่างเช่นคุณอาจจะเผชิญเรื่องของความรักแต่ว่ามีรูปแบบลักษณะเหมือนกับตัวอย่างที่เราเรายกในเรื่องอื่นๆนะคะก็เอานำไปปรับใช้ได้นั่นเองค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องที่ เราแบบเล่าแบบเป๊ะๆตรงๆเสมอไปนั่นเองนะคะ ในการอ่านไพ่ของเราวันนี้นะคะจะใช้ไพ่ทาโร่ทั้งหมดสิบใบเนาะจะไม่ได้เปิดไพ่ออราเคิลนะคะแล้วก็เราใช้ไพ่สำรับนี้ในการอ่านนะคะ โอเคนะคะ ข้อความนะคะจากไพ่สิบใบนี้นะคะของคนวันนี้เนี่ยใบแรกขึ้นมาในเรื่องของเอ่อ การที่คุณจะหลุดพ้นนะคะเพราะว่า Three of Wands เอ้ย Three of Swords ขึ้นเนี่ยปกติจะพูดถึงเรื่องของการผิดหวังใช่ไหมคะเป็นไพ่ร้ายเนาะผิดหวังสิ้นหวังนะคะหรือว่าอกหักอะไรแบบนี้เนาะ คือพอมันขึ้นใบแรกแล้วใบอื่นที่เหลือเนี่ยเป็นไพ่ดีทั้งหมดเนี่ยเรามองว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นจากอะไรสักอย่างนะคะเรามองว่าคนที่เข้ามาฟังเนี่ย เอ่อคลิปคลิปนี้วันนี้เนี่ยคุณมีเรื่องอึดอัดอะไรในใจก่อนหน้านี้นะคะซึ่งคุณไปไม่ถูกนะคะอาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะอาจจะไม่ได้ทุกๆเรื่องนะคะ ดูเหมือนว่าพอ Three of Swords ขึ้นแล้วมันขึ้นตามมาด้วย Four of Wands แล้วก็ The Fool เนี่ยมันแปลว่า เรื่องบุคคลหรือว่าภาระนะคะที่มันติดพันนะคะเกี่ยวรั้งคุณอยู่ในช่วงก่อนเนี่ยมันกำลังจะหมดไปแล้วนะคะหลังจากนี้เนี่ย มันจะมีแต่เหมือนกับชีวิตคุณจะมีอิสระมากขึ้นในเรื่องนั้นนะคะเหมือนกับว่าหรือถ้า มันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องทางใจอ่ะมันก็เหมือนกับว่าคุณจะ ตัดนะคะได้นะคะหรือว่าปล่อยวางได้นั่นเองนะถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะก็ จะสามารถตัดคนเก่าได้นะคะหรือปล่อยวางเรื่องบางเรื่องที่คุณยึดติดยึดมั่น เอ่อยึดถือมานานทำให้รู้สึกเจ็บปวดนะคะเหมือน ก้อนหินก้อนนั้นนะคะคุณจะวางมันลงได้แล้วนะชีวิตคุณจะอิสระนะคะแล้วก็ดีขึ้นมากๆหรือถ้าใครยังรู้สึกว่าตัดไม่ได้นะทำยังไงก็ตัดไม่ได้เหมือนไพ่นะขึ้นมาย้ำเตือนนะคะแล้วก็ตอกย้ำว่าถ้าคุณไม่ปรับไม่เปลี่ยนนะคะยังยึดติดอยู่กับสิ่งที่มันฉุดรั้งชีวิตคุณไว้อยู่เนี่ยชีวิตคุณจะไม่เจอสิ่งที่มันดีนะคะเอ่อเหมือนกับว่าถ้าถ้ามันหลุดจากตรงนี้ได้เนี่ยที่เหลือคือมันโอเคแล้วอะแค่ปรับ mindset เปลี่ยนทัศนคติตัวเองได้นะคะในบางคนอาจจะเป็นแค่นั้นเลยนะคะแล้วคือกลายเป็นว่าพลังงานบวกนะคะสิ่งต่างๆเนี่ยมันพร้อมจะเข้ามาอยู่แล้วอะเพียงแต่คุณแค่อาจจะยังมองไม่เห็นมันในตอนแรกนะถ้าคุณได้มองเห็นมันปั๊บเนี่ยคือตัดพลังงานลบทิ้งเนี่ยมันจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่า นอกจาก Three of Swords แล้วไพ่ที่เหลือดีทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นไพ่เหรียญไพ่ถ้วยนะคะไพ่ไม้ต่างๆนะ และ นะคะเอ่อคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ต้องบอกตามตรงว่าสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือเรื่องของความรักนะ <laughs> ดีใจด้วยไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือว่าคนที่เพิ่งอกหักมานะอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าไพ่ Four of Wands ขึ้นนะคะเป็นไพ่ของความรักเนาะ Wheel of Fortune ขึ้นนะคะก็เป็นเรื่องของโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆนะคะเข้ามาได้นะคะค่อนข้างสูงนะคะ Three of Cups คือการเฉลิมฉลองใช่ไหมคะมี Six of Cups อีกก็อาจจะเป็นเรื่องของคนเก่าเนื้อคู่เก่าๆได้มานะคะเออเข้ามาก็ได้นะคะอืม Two of Wands กับ Eight of Wands เนี่ยอาจจะหมายถึงคนไกลก็ได้นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะหรือคนที่เอ่อก่อนหน้านี้โชคชะตาได้ผลักให้คุณอยู่ไกลกันนะคะให้แต่ต่างคนต่างได้เรียนรู้ชีวิตอะไรมาก่อนนะคะกำลังจะถูกดึงดูดเข้ามาอยู่ใกล้กันแล้วนั่นเองนะคะมีไพ่ Queen กับ King ขึ้นนะเพียงแต่ว่า Queen ตรงนี้เนี่ย Queen กับ King ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นสูตรเดียวกันนะคะก็คือมันไม่ได้เป็นไพ่เอ่อในกลุ่มเดียวกันเนาะก็คือ ทัศนคตินิสัยนะคะของคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกันมากขนาดนั้นนะคะคนนึงมีพลังงานของความเป็นธาตุดินนะอีกคนนึงมีพลังงานของความเป็นธาตุลมนะเหมือนขั้วจะค่อนข้างตรงข้ามนะเพราะว่าดินเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่หนักแน่นมั่นคงเนาะแต่ลมเนี่ยจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ามีความเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะจะช่วยเสริมซึ่งกันและกันนะคะในเรื่องของข้อดีและข้อด้อยเนาะ โดยพลังงานของบุคคลที่เข้ามาถ้าเป็นพลังงานเฟมินินหรือว่าบุคคลที่มีพลังงานของความเป็นเพศหญิงสูงอะดูเขาจะเป็นคนที่ อาจจะไม่ค่อยมันโรแมนติกนะคะแต่ว่ามีความมั่นคงนะคะค่อนข้างสูงนะคะเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ดูแลเรื่องหลังบ้านได้ดีนะคะก็คือว่า บุคคลคนนี้จะไม่ชอบอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงนะจะชอบอะไรที่ โอเคมันอาจจะได้ไม่มากแต่ว่ามันจะ ไม่เสียค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเขาดูแลเรื่องการเงินหรืออะไรต่างๆ แบบนี้มันจะมีแต่กำไรเข้ามา มันอาจจะไม่ได้มาก แต่มันจะไม่ขาดทุนอะไรเงี้ยนะคะ เป็นต้นนะ ส่วนบุคคลที่มีพลังงานของความเป็น masculine นะคะ หรือว่าบุคคลที่มีพลังงานเพศชายค่อนข้างสูงเนี่ย หรือว่าเป็น King of Swords นะคะ เป็น เอ่อ ธาตุลมเนาะ คนคนนี้จะชอบอะไรที่ไม่มีความเสี่ยงค่ะ ชอบ เอ่อ ไม่ชอบหยุดนิ่งนะคะ ไม่ชอบทำอะไรที่มันซ้ำซากจำเจนะคะ ชอบที่จะออกไปเผชิญ อะไรที่มันตื่นเต้นท้าทายนะ อาจจะไม่มากเท่ากับบุคคลที่เป็นธาตุไฟหรือว่าเป็น เอ่อ ในสูตรของไม้เนาะ แต่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นลมอะ ข้อเสียของลมนะคะ ก็คือว่าบางทีจิตใจอาจจะโลเลนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เอ่อ เลือกไม่ถูกนะคะ รักพี่เสียดายน้อย เสียดายน้องนะคะ แบบชั่งใจนะคะ เอ่อ ไม่ค่อยได้ ตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้ แต่กลายเป็นว่าพลังงานของธาตุดินที่เข้ามาเป็นคู่เนี่ย กลายเป็นสิ่งที่มันจะส่งเสริมกันค่ะ ส่วนธาตุดินที่เขาเป็นคนไม่ค่อยกล้าเสี่ยง ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ ไม่ค่อยกล้าออกจาก comfort zone อะไรเงี้ย ก็จะมีนะคะ พลังงานของธาตุลมนะคะ เข้ามาช่วยนะคะ ทำให้เขานะคะ ได้เจออะไรใหม่ๆนะคะ ชีวิตได้ happy มากขึ้นนะคะ ไม่ซีเรียส ไม่เครียดอะไรอย่างนี้มากขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ เป็นส่วนเสริมกันได้ค่อนข้างดีนะคะ บุคคลนี้นะคะ อาจจะเป็นบุคคลในอดีตชาติก็ได้นะคะ ถ้าใครเชื่อเรื่องนี้นะ เชื่อ เชื่อเรื่องของบุพเพสันนิวาสนะคะ บุญธรรมกรรมแต่งที่ทำกันมานะคะ เพราะว่า Wheel of Fortune ขึ้นนะคะ แล้วก็ Six of Cups ขึ้นตรงนี้นะคะ ก็พูดถึงเรื่องของโชคชะตานั่นเองนะคะ Six of Cups คือโชคชะตาที่มันมาแต่หนหลังนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ผูกพันกันมาก่อนหน้านี้นะคะ อ่ารวมถึง Four of Wands นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างมากที่จะเป็นเนื้อคู่นะคะ ก็คือหรือบุคคลที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปนะคะ ตลอดนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นบุคคลสุดท้ายของชีวิตนะคะ หรืออย่างน้อยคนที่เข้ามาเนี่ยจะมันมันจะไม่ใช่แค่คนคุยค่ะ อย่างน้อยมันจะต้องมี commitment ถึงขั้นแบบ เอ่อ อย่างน้อยต้องเป็นแฟนอะถึงไม่ได้ไปไกลกว่านี้ ณ ตอนนี้ สามสิบ วันนี้ แต่อย่างน้อยบุคคลที่เข้ามาตอนนี้อย่างน้อยต้องได้เป็นแฟนกันอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ จะดำเนินไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่า Eight of Wands ขึ้นนะคะ ทุกอย่างเหมือนกับว่าหนุนนำไปเนี่ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ในช่วง สามสิบ วันเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่ คุยกันรู้เรื่องนะคะ แล้วก็แบบแฮปปี้มากๆทีเดียวนะคะ อืม ส่วนใครนะคะที่ เอ่อ ทำอะไรมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็รอนะคะ จังหวะของ เหมือนจังหวะปิดจ็อบนะคะ จังหวะสุดท้ายนะคะ Wheel of Fortune ขึ้น Three of Cups ขึ้น The Fool ขึ้น เรามองว่ามันกำลังจะถึงจังหวะปิดจ็อบนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นการปิดเป็น <laughs> finale ที่ค่อนข้างแบบดีเลยนะคะ เพราะว่า Three of Cups ขึ้นนะคะ Three of Cups ขึ้นก็คือการเฉลิมฉลองเนาะ แล้วก็ทุกอย่างมันจะค่อนข้างราบรื่นไปด้วยดีนะคะ เพราะว่า Fortune Wheel of Fortune ขึ้นนะพูดถึงเรื่องของโชคชะตาที่เข้ามาหนุนนำเนาะ รวมถึง Eight of Wands ขึ้นนะคะ ก็คือการที่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ มีการผ่านนะคะดำเนินเรื่องราวผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ The Fool ที่เป็นเรื่องของอิสรภาพ ก็คือว่าเรามองว่าการจบอะไรเงี้ยจะเป็นการจบที่ดีนะคะ แบบว่า เอ่อ ถ้าใครทำอะไรมานะคะ เพื่อรอ อันเนี้ยมันก็จะเหมือนกับว่า โอเค มันจะสิ้นสุดแล้วจบแล้วที่ดีนะคะ อย่างเช่นถ้าใครนะคะ ทำโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยมานะคะ ก็มันจะเป็นช่วงเวลาของการปิดโปรเจกต์นะคะ ซึ่ง ผลเนี่ยมันก็จะส่ง ให้คุณนะคะอาจจะทำให้คนอื่นเห็นถึงความสามารถของคุณนะจากการทำงานในระยะเวลาตลอดมาก่อนหน้านี้นะคะพอผลสุดท้ายมันจบด้วยความสำเร็จเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันเก็บเป็นพอร์ตนะคะที่ดีนะคะในชีวิตคุณได้นะคะหรือว่าตัวคุณเองถ้ามันไม่ได้แบบเป็นเรื่องของพอร์ต ของอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะหมายถึงว่ามันเป็นความทรงจำดีๆ ความทรงจำหนึ่งในชีวิตคุณเลยทีเดียวนะคะ ส่วน Four of Wands ขึ้นนะคะ Queen of Pentacles ขึ้นแล้วก็ Wheel of Fortune ขึ้นสามใบรวมกันนี้มันจะพูดถึงเรื่องของ เอ่อใครที่ต้องการความมั่นคงในชีวิตนะคะ อย่างเช่นถ้าใครที่ยังไม่มีงานประจำก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้สมัครงานอะไรไปแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เหมือนกับว่างานใหม่ที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ย ที่คุณกำลังจะได้ทำเนี่ยมันเหมือนจะเป็นงานประจำแล้วก็เป็นงานที่มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ ดูเหมือนจะเป็นงานที่ถึงแม้จะเป็นงานประจำที่ต้องทำอยู่แต่ว่ามันค่อนข้างอิสระเราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังเผชิญหรือว่าเจอกับอะไรนะคะ อ่ะหรือว่าถ้าใครกำลังรออะไรที่มันเป็นเรื่องของเอกสารนะคะเป็นเรื่องของการเซ็นสัญญาการตกลงกันต่างๆนะคะเรามองว่า มันมีโอกาสและเป็นไปได้สูงนะคะที่จะได้มีโอกาสเซ็นสัญญาหรือว่า ได้รับอนุมัติหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มันเป็นเรื่องของลายลักษณ์อักษรนะคะเป็นเรื่องของการที่ เอ่อ เอ่อ รูปธรรมอืมมันจะเปลี่ยนจาก รูปเอ่ยนามธรรมเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะอะไรที่มันดูเหมือนกับว่า เลื่อนลอยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะเหมือนกับว่ามันก็จะ เหมือนกับมีหลักประกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นในชีวิตนั่นเองนะยกตัวอย่างอย่างเช่นอะไรดีล่ะเอ่อ ถ้า ถ้าคุณสมมุติว่ากำลังจะ เหมือนกับ อ่ะกู้ยืมซื้อบ้านก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้นะคะในช่วงนี้ดูเหมือนว่าเอ่อสินเชื่อหรือว่าอะไรที่คุณเหมือนกับว่าขอไปหรืออะไรแบบนี้มันมีแววที่จะ อนุมัตินะคะสูงสูงมากเลยนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่มันกำลังจะได้เหมือนกับ พอได้เซ็นสัญญาพอทำอะไรเนี่ยมันเป็นรูปธรรมเป็นเหมือนกับเอกสารแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นข้อผูกมัดแล้วใช่ไหมคะเพราะข้อผูกมัดเนี่ยเอ่อข้อเสีย <laughs> ข้อเสียก็มีคือการที่คุณไม่สามารถที่จะ บิดพลิ้วนะคะหรือว่าทำอะไรที่มันบกพร่องหรือว่าขาดถ้าเป็นเรื่องของเงินก็คือขาดส่งไม่ได้นั่นเองแต่ว่า ในทางที่ดีก็คือว่ามันจะเป็นหลักประกันว่าคุณจะ มีสิ่งสิ่งนี้แน่นอนนะคะ สามารถเอ่อมี เขาเรียกว่ากฎหมายเนาะรองรับนะคะในชีวิตคุณหรือว่าถ้าใครกำลัง <laughs> มันก็ว่า ถ้ามีใครจะมาเป็นลูกหนี้คุณอะไรอย่างงี้ก็ตามนะคะ เออไพ่ก็อาจจะแนะนำก็ได้นะคะว่าให้ทำทุกอย่างให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรหรือว่าเป็นรูปธรรมนะคะจับต้องได้นะคะไม่งั้นมันก็จะมีความลำบากเกิดขึ้นได้นั่นเองนะอะไรแบบนี้ก็ได้แต่เรามองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าจะเป็นเรื่องในแง่นั้นนะถ้าใครขออะไรไปกันละกันค่ะอะไรที่มันเป็นเอกสารอะไรแบบเนี้ยกำลังจะได้รับนะคะกำลังจะได้รับอนุมัติแล้วอะไรแบบนี้นะนั่นเองนะ อืม แล้วก็ดูเหมือนคนที่กำลังรออะไรมาก่อนหน้านี้นะคะรอมาแบบค่อนข้างนานแล้วอะไรแล้วแบบนี้นะหรือว่าอึดอัดติดขัดกับเรื่องที่รอนะคะเรามองว่าโอกาสในสามสิบวันนี้มันกำลังจะเป็นช่วงที่ เหมือนกับว่าสิ่งที่รอมันถึงเวลาของมันที่จะมาแล้วนะคะเพราะว่าเอ่อถ้ามันอึดอัดหรือติดขัดอะไรก่อนหน้านี้อยู่ดีๆมันก็จะมีเหตุนะคะให้ให้อุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยมันหายไปสลายไปนะคะหรือพบทางแก้ปัญหานะคะเพราะว่าไพ่อิสระมันขึ้นเนาะมันเหมือนกับว่าเรื่องมันได้จบไปแล้วนะคะเอ่อ Ace of Wands ขึ้นด้วย Ace of Wands ขึ้นเนี่ยมันก็หมายถึงความรวดเร็วนะคะความสะดวกสบายนะคะความโล่งโปร่งสบายนะคะอะไรที่มันเคยกีดขวางขัดขวางก่อนหน้านี้มันก็จะหายไปนะคะเรามองเห็น สิ่งที่จะมา support คุณด้วยเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะคะถ้ามันอาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้อาจจะเป็นบุคคลก็ได้นะคะหรือว่าเป็นสิ่งที่เข้ามา support เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่มันกำลัง จะเข้ามาละจะทำให้เรื่องที่มันเคยติดขัดและอึดอัดอยู่มันผ่านไปได้นะคะด้วยความสะดวกสบายนะคะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ happy นะคะเพราะว่า Two of Wands มันพูดถึงเรื่องของการรอคอยได้ด้วยเนาะเอ่อการรอคอยเนี่ยมันกำลังจะสิ้นสุดนะคะแล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ย เอ่อผู้หญิงในภาพคือคนที่ท้องเนาะการท้องก็คือว่าการที่เราจะ รอให้เด็กคนหนึ่งคลอดมามันก็ใช้เวลาเก้า เก้าเดือนเนาะมันเหมือนกับว่าเนี่ยคือคือเหมือนเขาท้องแก่แล้วอะไรแล้วแบบเนี้ยมันใกล้ละใกล้คลอดแล้ว <laughs> สิ่งที่มันอึดอัดติดขัดอยู่สิ่งที่คุณรออยู่มันใกล้จะคลอดออกมาแล้วนะคะคุณจะได้จะกำลังจะได้พบกับทางออกของชีวิตแล้วนะคะหรือว่าเอ่อจุดจบของปัญหานะคะหรือว่าเอ่อผลสุดท้ายของเรื่องราวต่างๆนะคะรวมถึงพอพูดถึงเรื่องของคนท้องน้องก็อาจจะหมายถึงว่า ถ้าบุคคลใดที่รอเรื่องลูกเรื่องบุตรอยู่ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะมีได้นะคะถ้าใครตั้งใจมีนะเพราะ Three of Cups พูดถึงเรื่องของการเฉลิมฉลองนะคะเรื่องความรักก็พูดเข้ามาพูดถึงมาด้วยนะคะแล้วก็เลยมองว่าถ้าใครกำลังรอบุตร รอลูกอยู่อะไรแบบเนี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาได้สูงเช่นเดียวกันค่ะ โอเคเราว่าเรามองอะไรไม่เห็นจากหน้าไพ่กองนี้แล้วนะคะสรุปก็คือว่ากองนี้เนี่ยเรื่องของความรักค่อนข้างโดดเด่นนะคะโดยบุคคลที่เข้ามานะคะเอ่อที่พูดถึงเรื่องของคู่ครองหรือไม่ก็ตามนะคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นส่วนเติมเต็มนะคะของ เจุดด้อยของคุณนะคะมากลบจุดด้อยแล้วก็เสริมจุดเด่นของกันและกันนะคะถึงแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามนะคะแต่ว่าบางทีคนเราก็ต้องการอะไรที่มันเหมือนกับตรงข้ามในชีวิตนะคะแล้วก็ไพ่กองนี้ไม่มีไพ่ร้ายขึ้นนะคะดูเหมือนกับว่าจะเป็นจังหวะดีๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะในช่วงนี้นั่นเองนะคะได้หลุดพ้นจากเรื่องที่มันไม่ดีอุปสรรคหรือเรื่องราวที่มันอึดอัดก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนนะคะเอ่อ อันดับแรกนะคะเริ่มที่ตัวเองก่อนเลยแล้วกันนะคะเริ่มที่จะ ทิ้งเรื่องไม่ดีไว้ข้างหลังทิ้งเรื่องลบๆไว้ข้างหลังก่อนนะคะแล้วเรื่องทุกเรื่องที่มันดีๆมันจะตามเข้ามาแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่เปิดใจเข้ามาฟังการอ่านคลิปของเรานะคะเราก็หวังว่าการอ่านไพ่ของเราจะเป็นจุดสะดุดเล็กๆในชีวิตใครนะทำให้เขาตัดสินใจหรือว่าใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ